ฟู ไลฟ์สดแล้ว โอ้ยนั่งนิ่งเลยอ่ะ
ตัวสั่น
โอ้ยสั่นแล้วเลียแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ อันนี้เราอยู่กับน้องๆลูกหมา4ตัวนะคะ ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาน้องไปบ้านใหม่กัน เมื่อวานนี้หลังจากที่เราได้โพสต์ประกาศหาบ้านให้น้องนะคะ ก็มีพี่ คนหนึ่งที่แบบใจดีแล้วก็เมตตาน้องนะ บอกว่าขอรับเลี้ยงทั้ง5ตัวเลยได้ไหม แต่ว่าก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยขอรับตัวฟูๆขนฟูที่สุดอะไปก่อน แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่4ตัวนี้นะคะ 4ตัวนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปส่งที่บางบัวทอง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขนฟูฟูน้อยๆหน่อย ตัวเล็ก มีอันนี้หน้าย่นเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ที่แบบ
โอ้โห
เอ้ย
โทษนะ คุณไนท์
ไหนหมาไปแล้ว
สถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดหายไปแล้วตอนนี้นิ่งมากแล้วไลท์เหรอ ขอบคุณนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
ปะเดี๋ยวเราไปบ้านใหม่กันนะคะ
แล้วไลท์ตอนไลท์แล้วไปเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าหนูเตรียมของเตรียมอาหารแล้ว แล้วหนูก็จะขึ้นรถ
แล้วว่าถามตัวไหน
4ตัวค่ะ
เขาเอาหมดเลยเหรอ
เอาก่อน เอาก่อน เอามาก่อนเดี๋ยวน้องเข้ารูริวไปปิดรูหน่อย
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ4ตัวบ้านเดียวค่ะ
ไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ริวริว ริว โอปอโอปอ อ้าวล่าสุดเข้ารูไปแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอปอเอาน้องไว้ในนี้ก่อน
ใครริวจับโทรศัพท์ให้ไนท์ดิ จับโทรศัพท์ถ่ายไนท์
ไหน
ให้ดูว่าไนท์เขาวุ่นวายอะไร
ริวริวริวเดี๋ยว เข้ามานี่ก่อน เอาไว้ก่อน
แล้วแม่แล้วเนี่ยแม่มันรู้ไหมเนี่ย
แม่น่าจะรู้เพราะว่าเมื่อคืนเอาไปตัวเดียวก่อนแล้วแม่แบบ แม่มาดูไง
แล้วแม่ซึมไหม
แม่นั่งมองเฉยๆแบบไม่เห่าไม่อะไรเลยอะค่ะ ลงไปก่อนลูกลงไปก่อนนะแข็งตัวเลยว่ะ
ตัวแข็งตัวแข็ง
แข็งตัว เอาหน้าลงไปก่อนลง
โอ้น้องแล้วเอาเร็วๆปิดลงไปเลยปิดลงไปเลยจับหน้ามันยุบลงไปแล้วปิดลงไปเลย
น้องคนนั้นต้อง เราก็ไม่กล้าจับแรงเนาะหนู เอาหน้าลงไปก่อนลูก
ต้องร้อง
เหลือหนึ่งตัวลูก
ปอไปปอ
เดี๋ยว ยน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  ยนมานี่แล้ว
เขาชื่ออะไรนะ
ยนคนนั้นยน
ย้อน
ยนมานี่แล้ว มาลูกมา
ย้อนมากินข้าวมาเร็ว
มาเร็ว
กินข้าวมาเร็ว
มาเร็ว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  ยนยนยน มันยืนอยู่ข้างหน้าเนี้ย ยนมานี่แล้ว พี่มิกกี้ช่วยหนูด้วย
ดีค่ะ
น้องมันไม่ออกมา
ตัวเมื่อคืนไปแล้วเหรอ
ตัวเมื่อคืนฟูฟูไปแล้ว
อ่ะถอยมาถอย
เหลือ 4ตัวจะเอาไปบ้านใหม่
ต้องให้เห็นรูก็ยืนในจังหวะที่ถูกต้องยืนถอยมาอีกลูก
ครับ
ยนยนยนมานี่แล้วลูก
ตรงนี้พี่เลื่อนเลื่อน
อยู่ข้างใน
ใช่
นิ่งเลยอ่ะ
เอาเราเอาแฟลชส่องเข้าไป
นิ่งเลยอ่ะโอปอโทรศัพท์ให้หน่อยดิมีแฟลชมา ไม่ได้โทรศัพท์มาอีก
นี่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 
นี่
ค่อยๆส่องแบบเฉียวเฉียดอ่ะ
เอาอะไรมาล่อมันไม่ล่อขนมไหม
ต้องไปหาอาหารหมาเดี๋ยวหนูไปเอาอาหารหมามาดีกว่า
ไม่เห็นเลย
ไม่พี่ส่องแล้วพี่ก็เดินออกมาเลยเดี๋ยวมันจะตามไฟออกมา
หรอ
เดี๋ยวพี่ไปเอาอาหารหมาก่อน
ใช่
เดี๋ยวนายเขาบอกมันจะตามไฟออกมา
พี่กี้เดินออกมาเลยพอแล้ว
นะ
มองผมก็ส่องแล้วมันก็เดินออกมาเอง
หรอ
แต่มันน่าจะยานแล้วตอนนี้เพราะมันกลัว
ไม่บอกน้องตัวนี้นะ
เมื่อกี้จับไม่ทันเนาะ
โอ้ยร้องแล้ว
เอาทำไม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ยน
ทำทำไมน้องทำไม
ย
ส่องไฟพี่ส่องไฟส่องไฟเข้าไป
น
อ๋ออยู่ด้วยกันนี่ไงเอาเพื่อนอยู่นี่
ยนมานี่แล้วลูก ยน
ใช่ว่ามันได้ผลแล้วเนี่ย
ยนมานี่แล้วลูก
มันเดิน
มันชื่ออะไร
โอ้ย
มันชื่ออะไรย่วนเหรอ
<laughs> เดินเลี้ยวกลับเข้าไปเลย
มันหน้าย่นหนูก็เลยเรียกย่น
เอา
ย่น
มันออกมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันใหญ่อยู่
เมื่อกี้โผล่หัวมา ยนยนยน อยู่ข้างหน้าเหรอพี่มิกกี้
ได้พี่
น้องมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เร็วเพื่อนก็เริ่มเบื่อแล้ว
มาเร็ว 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 มาเร็วมาเร็ว นี่นี่เพื่อนร้องเนี่ย
ย้อนออกมาแล้วก็ร้องแล้วเนี่ยมาแล้ว
น้องมาเร็ว มาเร็ว
อย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยว
มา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 
โอเค
มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเดี๋ยวมันเดินขึ้นมาเองพี่
โอ้ยฉี่แตกแล้ว
โอ้ยเบาๆเบาๆ
โอ้ย เบาเบาเบา
กว้างกว้างกว้าง
เกือบไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
น้องกลัว โอ้ ลูกไปอยู่บ้านใหม่นะลูกนะ ไปเร็ว เตรียมตัว
ภารกิจจับหมา
ไหวไหม
ตามออกไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ถือแค่ข้างหนึ่งเนี่ย
อ่ะเบรกก่อนเบรกก่อน พี่นิกกี้เซลแมทหน่อย
เอาไป บ้านไหนไปคันนี้ใช่ไหมริว
ใช่ครับพี่
คันขาวเนาะเดี๋ยวขึ้นหลังรถก่อน แล้วเราก็ไปเอาอาหารหมา
พี่ไหน
ไปให้เจ้าของใหม่ด้วย
พี่ไหนพี่ไหน
ตัวเมื่อคืนเราอย่างน่ารักเลย
ใช่ตัวเมื่อคืนมีคนมารับแล้ว
เห็นในไลฟ์อยู่
อ่ะ เดี๋ยว ฝนจะตกอีกไหมอ่ะ
แต่นี่เหรอ
ขอสักตัวค่ะอุ้ยตอนนี้น้องมีเจ้าของหมดแล้วนะคะทั้ง5ตัวเลย
ดีใจน้องได้บ้านแล้ว
ตอนนี้น้องจะไปอยู่บ้านใหม่นะคะอยู่บางบัวทองเลยอ่ะ เจ้าของเขาบอกว่าเขาว่างมารับวันศุกร์แต่ว่า ก็อยู่ ใกล้ๆเราอ่ะเนาะเดี๋ยวเราไปส่งให้ นี่ดูน้องนางก็แบบมีความกลัวนิดนึงนะคะลูกเพจ น่าจะต่างที่
นี่ดูดิ
<laughs> ไอแก่ของพี่ยุงอะเนี่ย
ได้เห็นหน้าด้วย
เจ๊
เอ๊
ลูกเพจบอกว่าเอาไว้ข้างหลังรถระวังเปิดตะกร้าออกโดนโหลดโดดรถนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราเอาไว้ไหนอะ
ไว้ข้างหน้าดีไหมอะ เอาไว้ข้างหน้าดีกว่าน้องจะได้เราจะได้เห็นด้วย โอ้ไม่ร้องนะลูก ยิ่งพูดยิ่งร้อง
นี่ เอาได้ภาพน่ารักด้วย โอ้ไม่ได้ว่ะ
อืม
โอ้นี่ไอ้แก่นี่นา
ใช่ใช่ไอแก่ของพี่ยุ้ง <laughs> พี่ยุ้งน้องจะไปแล้วนะเนี่ย
ไอ้แก่อยู่ พี่ยุงรู้ยังเนี่ย
พี่ยุ้งรู้เมื่อคืนเนี้ยค่ะน้องจะไปแล้วนะพี่ยุ้ง
อ้าวไปเดินทางโชคดีนะลูก
อ่ะปอปอฝากถือหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเอาของแป๊บ
ไปย้ายบ้านใหม่
พี่นาย เดี๋ยว
แล้วอย่าดื้อล่ะ
แขวนตอนอันนี้ก็ได้นะทำไมพี่ขวัญบอกว่าพี่นายมี
กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง
ต้องถ่ายรูปอะไรสักอย่างนี่แหละ
รู้ไหม
ใช่
บ๊ายบาย มันโตพร้อม
อ้าว
ก็เดี๋ยวประมาณว่าเดี๋ยวจะไลฟ์
ลงเราเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเราอยู่ลงมา2
สดอีกทีตอนนั้น
เดือนไหม 2เดือน
2 เดือนอันนี้ก็2 เดือนนะ
ใช่ เขาบอกล็อกต
เพราะว่าตอนเจอมันครั้งแรกตัวเล็กกว่านี้ตั้งเยอะ
ะกร้าดีแล้วค่ะลูกเพจ
อ่ะเตรียมอาหารแล้วเนาะโอเค
ไปโอปอพี่วางอาหารไว้ข้างในถุงสีแดงๆของอันโป้อะ โอปอใส่ถุงมาให้หน่อย เดี๋ยวเร็วเราจะเอาน้องไว้ข้างใน
ไว้หน้ารถเลย
ใช่เอาไว้ข้างหน้าดีกว่า
เปิดแอร์ให้น้องแล้ว
อือหือเปิดแอร์ด้วยวะ <laughs> เอ้ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาพี่
อยู่กันมาตั้งนานอ่ะ
ไปลากันอีกทีพี่ไปลากันอีกทีถ่ายไม่ทัน
อยู่มาตั้งนาน อุ้ยหนูแม่อยู่นู่น
แม่มันนะ
แม่แบบน่าเศร้าเลยอ่ะเดี๋ยวลูกจะไปอยู่บ้านแบบ
สะบัดบ๊อบมองด้วยอ่ะ
ไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวไปอยู่บ้านหลังใหม่เดี๋ยวไปอยู่บ้านหลังใหม่ เดี๋ยวไปอยู่บ้านหลังใหม่เนาะ นี่เดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้ พี่เจ้าของใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาขึ้นรถเลย มาริวยกน้องขึ้นรถ พี่วี่คะเดี๋ยวยกน้องขึ้นรถให้หนูหน่อยนะ
ต่อมา
เราเอาแผ่นรองเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาลังไปรองในตะกร้าไว้ ลูกเพจบอกไม่รับแม่ไปด้วยเหรอคะ <laughs> นี่แม่นอนอยู่นู่น อุ้ยแม่เห่า อันนี้แม่ ของน้องๆทั้ง5ตัวนะคะนอนอยู่ตรงนี้ แอบมองด้วยหางตาอยู่
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้ย ไหน
นี่กับแม่ไปกับเขาใช่ไหม
ไปอยู่บ้านหลังใหม่กัน อ่ะโอปอพี่ฝากริวพี่ฝากข้างในแป๊บหนึ่ง
พอพูดกับน้องหน่อย
โอเค
มันซ้อนกันน้องจะตกใจไหมน้องจะกลัวไหม
น้องไม่ตกใจแต่ว่าน้องสั่นตัวหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับจะไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ไหนอีกสองตัว
เราจะอยู่ข้างล่าง
อีกสองตัวดูดิ สงสารแม่ เอาแม่เขาไปด้วย เดี๋ยวเปิดอันนี้น้อง
เปิดน้องจะออกไหม
ไม่ออก หรือเปล่า อ่ะเปิดไม่ได้ น้อง จะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ ไปอยู่ด้วยกัน4ตัวเลย ไม่เหงาเด้อ บอกแม่น้องแล้วค่ะเมื่อกี้ว่าจะพาน้องไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะ <laughs> ดู นอนเบียดกัน ใช่ค่ะ คิดว่าน่าจะพาแม่เขาไปทำหมันค่ะ
คุยกับน้องไปก่อนนะ
ครับ
คุยอยู่ไหม
คุยอยู่ นอนเบียดนอน กอด แม่น้องเขาจับยากมากเลยค่ะ น้อง เปิดแล้วจะออกมาไหม นี่นะคะ มองไม่เห็น
ไปก่อน
ใช่ค่ะ น่าจะพาแม่น้องไปทำหมันด้วยนะคะ อ๋อ ตอนนี้แม่น้องก็ไม่ ทราบว่าอยู่ตรงไหนแล้วเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้เห็นมานั่ง อยู่ตรงนี้ แล้วก็หายไปแล้วค่ะ
นิ่งแล้วเหรอ
นิ่งหลับแล้วพี่
จริงเหรอน่าจะเจ
ใช่เมื่อกี้ยังร้องแต่ว่าไม่
อแอร์เย็นๆหรอมั้ง
ใช่ข้างล่างหลับหมดแล้ว เหลือแต่ข้างบน
นี่ไงแก่ไอ้แก่ยังไอ้นี่อยู่เลยอะ ที่เรียกแก่เพราะว่า
หน้าน้องแก่
หน้าน้องแบบมีขนสี
มีขนแบบสีขาวๆเต็ม
ขาวๆอะไรเงี้ยไม่ได้บูลลี่นะแต่แบบหน้าน้องเหมือนแม่มากอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เปิดแต่ว่าไม่ได้ น้องก็ไม่ได้ตะกุยออกมา หลับแล้วน้อง
ไม่ดราม่านะคะลูกเพจ ต้องบอกก่อนว่าที่โรงเรียนน่ะแม่ก็คือแม่อยู่ที่นี่เนาะ
ใช่แม่
แม่หมาอยู่ที่นี่แต่ทีเนี้ย แม่หมาท้องแล้วก็มาคลอดลูกตรงใต้ถุนโรงเรียนแต่ทีนี้ด้วยความที่ คือเราเนี่ยก็มาทำลงอีจันอยู่ที่นี่แพ็คกล่องกำลังใจแพ็ค PPE อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เห็นน้องมาตั้งแต่เกิดทีเนี้ยผอ.ก็เลยบอกว่าที่เนี่ยรับเลี้ยงไม่ไหว และอีกอย่างหนึ่งอีจันเนี่ยก็จะปิดลงแล้วที่โรงเรียนนะคะก็จะไม่มีใครดูแลน้องแล้วผอ.แล้วเราก็เลยช่วยกันประกาศหาบ้านให้น้องนะคะหาบ้านหลังใหม่ให้น้องนะคะ ก็จะได้แบบมีที่อยู่ที่ดีกว่านี้แล้วก็แบบมีกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ
เขาบอกว่าให้พาแม่น้องไปทำหมันด้วย ตอนแรกเราก็คิดไว้ว่าน่าจะอาจจะพาไปแต่น้องแม่จับยากมาก
อ๋อ อ๋อ แม่จับยากมากเอาจริงๆตั้งแต่มาอยู่คือแม่แบบเห่า
ใช่
แม่เห่าหนักมากแม่เห่าเราเนาะแต่เวลาเราไปเล่นกับน้องอะไรเงี้ยนางคงห่วงลูกแหละ
ใช่
แต่ทีนี้คือแม่จับยากมาก
แต่ก็จะพยายาม
เนาะ จ๊ะเอ๋ คือตอนนี้น้องอายุจะถึงจะ2 เดือนแล้วตั้งแต่ที่เรามาอยู่นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะบอกพี่เจ้าของคนใหม่เนี่ย พี่เจ้าของคนใหม่จะให้พี่เขาพาน้องไปฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็แบบ ให้เขาดูแลได้เต็ม steam เลย ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ น้องคงไม่คุ้นชินน่ะเพราะว่าปกตินางอยู่ใต้ถุนโรงเรียนไงแต่ตอนนี้มาอยู่ในตะกร้าก็น่าจะแบบยังไม่ชิน ตอนแรกพี่คนที่จะรับน้องเนี่ยเขาบอกว่าขอรับทั้ง5ตัวเลยได้ไหมแต่แบบ มีพี่คนนึงสนใจไอตัวฟูอ่ะไอตัวฟูที่ ตัวฟูมากกว่าเพื่อนเลยอะค่ะมารับไปตั้งแต่เมื่อคืนเลยที่ลงอีจันประมาณ 2 ทุ่มนะคะมารับไปตั้งแต่เมื่อคืนเลยเจอปุ๊บรักเลยเอาไปเลยเมื่อคืนก็จะเหลือ4ตัวนี้นะคะ น้องจะไปอยู่ที่บางบัวทอง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก แก
เกยเกย
<laughs>
หิว
เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้อาหารหมาไปด้วยนะคะเป็นอาหารหมาของอ่านว่าอะไรอ่ะอันโป้เหรอใช่ไหม
ใช่
ตกภาษาอังกฤษนั้นหนึ่งอันโป้
นี่พวกมันน่า
เอาไว้ให้น้องๆได้กินนะคะ คือก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการติดโควิดตกงานอย่าทิ้งน้องก็สำหรับ ผู้ป่วยหรือผู้กักตัวหรือว่าคนที่ตกงานเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ว่าติดโควิดตกงานออกไปข้างนอกไม่ได้ก็จะให้มีการลงทะเบียนขออาหารเข้ามาขอรับอาหารเข้ามานะคะตอนนี้เราก็ปิดลงทะเบียนไปแล้วได้รายชื่อมาทั้งหมด600กว่าคนนะคะเดี๋ยวอีจันจะรีบส่งอาหารให้นะคะตอนนี้กำลังคีย์ข้อมูลอยู่นะ ถ้าช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอตากล้องเราก่อนแป๊บหนึ่งนะ หลับแล้ว <laughs> หลับแล้ว ดูหน้าดูหน้า โอ้โห เจอหมัดด้วยหนึ่งต้องให้พี่เขาพาไปทำความสะอาดแล้ว น้องหลับแล้ว อีกตัวหนึ่งก็หลับแล้ว ว่ายังไง อ่ะถือไว้ก่อน ว่ายังไง เร็ว
หลับหมดแล้ว หลับหมดแล้วนะคะตอนนี้ ข้างล่างเป็นไงบ้าง โอ้หลับสบายเลย อย่านอนเบียดกันสิลูก อยากให้เป็นอีก ขยับหน่อย นี่ค่ะ ไปไหนกัน มา แก นอนท่านอนลำบากวันเนี้ย ค่ะ นอนพักผ่อนกันก่อนนะเดี๋ยว จะเอาไปส่งบ้านใหม่ แล้ว สักครู่นะคะ นอน ดู นอนหลับ เป็นยังไง เดี๋ยวจะรีบเอาน้องไปส่งให้นะคะ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บ นึงนะคะเดี๋ยวจะรีบเอาน้องไปส่งให้เลยค่ะ ดูหน้าน้อง นี่นะคะ เราปิดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยว อีกสักครู่นะคะ เราจะรีบเอาน้องไปส่งให้กับบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะ รีบมาอัปเดตให้ต่อเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ